สวัสดี
เฮ้ยสวัสดีครับ ผมฟิว PK Zung แล้ว จะไม่เดี๋ยว
ให้ตายเป็นโซออนสวัสดีครับผมโจ๊กเกอร์ครับ
โอ้
ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมซูโม่เฮ้ย Sumo Dream เฮ้ยไม่มันมีแค่นี้
ครับครับ
จิบจิบจิบ
ว่าแต่
สวัสดีครับผมบูทับเบิลเมเกอร์นะครับมาสอดแนมเฉย
ว่าแต่มัน ดูมันเดินดิครับดูมันเดิน
เอ้ยจุ๊บ
โอ้โหมันจะไม่ใช่
มันจะเป็นหน้าในตำนาน
ได้
เปลี่ยนด้านเปลี่ยนด้านมันไม่เฟี้ยวกินเกี๊ยวไม่จ่ายอ่ะ มันต้องออกเกมเฮ้ยไม่ได้ มา
เริ่มยัง
จิ้มเอา จิ้มดิเออ โอ้ คิว
ต่อยแม่งผัก นี่ล้มทับศอกอีก
โอ้โหศอกศอกศอกแล้ว
นี่ไก่ครับไก่
โอ้มีกงมีไก่นี่
เอ้ยลุกยังไง
ไม่รู้
ลุกยังไง
ไม่รู้ มันเป็น step ครับต้องเข้าใจ
โอ้โอ้เอ้ยโอ้แล้วทำไมมัน
cover cover
เดี๋ยวหาลุกไม่ได้
เอาใหม่เอาใหม่ จิ้มพื้นจิ้มพื้นจิ้มพื้น
ชนะเว้ย
จึ๊กจึ๊กจึ๊ก
มา
อุ้ยเสือ
เอ้ย
หลบได้หลบได้ได้จริงก็ตามลงมาดิเออ
ว่าแต่มันไปคนเดียวไม่ได้หรอกครับมัน
หยุดกลางทาง
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
ผมลุกก่อนลุกสิ ลุกลุกแล้ว
โอเค
ได้ลุกแล้วก็เดิน เดี๋ยวตามสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น
เล่นเกมครับ เดี๋ยวถ้าผมไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ เฮ้ย
นี่ลุกได้แล้วฮะ
อ้าวลำโพงอยู่ไหนพี่ตอง สายลำโพงมันอยู่ไหนสักครู่ครับ
เอ้
เฮ้ยอย่าปล่อย
ย
<laughs> มาเต้นบอกแป้งอะไร
What the fuck นะลุกก่อนนะ หัน ทางนี้หันทางนี้ หัน เดิน
ๆเดินเร็วก็ไม่ได้เดินช้าก็ไม่ได้
หันอีกเดิน
ฮัลโหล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  บอกแล้วเป็นสเต็ป
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยอยู่
มันโดดได้ด้วย
โดดได้ดิ
นะ
โอเค เดิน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 
มาดิมาดิ
เขาเรียกว่าจ่าพนมเวอร์ชัน2
โอ้โหมันแบบว่าโอ้ยมันเมาอะไร
มันเหมือนเมาอะไรสักอย่าง
แล้วมันอะไร
เมื่อไหร่จะเดินถึงกันเนี่ย
โอเคเปลี่ยน
มาเล่นมา
โอเค1 2 3
มา ผลัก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 ไป
เป็นไงล่ะสเต็ปเอาไปกินวัว เอา
โอ้ยังไม่ล่วงยัง
ล็อกบัตทอม ตามลงไปแล้วตามลงไปทันทีในนาทีที่31นะครับ ใช้ได้เลย เอานั่น พี่ยินทำอะไร โอ้นั่งเล่น iPhone เนาะ
มาดิมาดิ
คอยดูคอยดู
อุ้ยอุ้ยอุ้ยดูดูดู
เอาไปกิน อย่าเอาไปกินสไลดิ้งคำนับ
มึงเหมือนเด็กเพิ่งหัดเดินเลยจ้ะ
ออปปิ้ง
ลงมาดิลงมา
ลงมาได้แล้ว ไรเดอร์คิก
ผัก
เป็นเกมที่สุดยอด
ลุกสิลุกลุกลุก ต้องค่อยๆเดิน หัน เยอะเยอะไปเยอะไปหันเอ้ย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 
ตอนแล้วมันคือเกมในตำนาน จะ cover อีกแล้ว
เดี๋ยวหันก่อนดิเอ้ยไม่ล้มหรอกไม่ได้หรอก
เอาไปกิน
มาหันตั้งตัวได้แล้วมา
อุ้ย
มาดิมาดิมาดิ
เอาดิจูฟักกิ้ง จ้า
มาดิ
เฮ้ยหันหลังแล้วเว้ยหันหลังแล้วเว้ย เชี่ย
เดี๋ยว
เตะ นี่โอ้โห
อย่าให้หันได้อย่าให้หันได้
เปลี่ยนเลยครับ
เออ
1 2 3
เดินเร็วเว้ยเดินเร็วเว้ยมีอะไรบ้างล่ะวิ่งมาถึงผลักผลักก่อน
นอนอัดเลยครับ
อ้าวเรื่องเป็นไงล่ะโอ้ยจอกว่ะ อย่าหันหันกัน
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวด้วย
เกิดอะไรขึ้น
ลุกสิวะ ลุก
ตุบ
เนี่ยลุกได้แล้วเอาเมา ไม่ทราบว่า
ไม่แน่ใจว่านี่คือเกมซูโม่หรือเกมหมัดเมากันแน่
ไปแล้ว
ตุบตับ ตีเอ้ย
เอ้ยยัง เดี๋ยว
ดูตัวด้านล่าง
มีกอกสอง
มีกอกสองเฮ้ยอะไร
เอาคอลงไม่เป็นไรเนาะ
นี่นายไม่ได้รับประทานเราหรอก มันเป็นเกมในตำนาน บอกแล้วว่าเป็นเกมในตำนาน
นี่
โอ้โห
โดดทิ้งหลัง
นี่
จาก
จับล็อกหัว
ลุก
ล็อกหัว
เอ้ยลุกแล้วลุกมา
เฮ้ย นี่ จับโยก
เอ้ย
นายทำอะไรแล้ว
มาดิมาดิเอ้ย มาดิมาดิโด
เตะเตะเสย
ยอมว่า
เป็นเกมมวยที่เล่นได้ทุลักทุเล
ลุกลุก
เฮ้ยลุกได้แล้วลุกได้แล้ว
ลุกลุกลุก
เฮ้ย ตายตาย
โอ้ก้นถังพื้น
สลายยาน สลายยาน
กูไม่รู้กูเป็นใคร กูจำไม่ได้กูนี่กูเกิดสู่ความเบื้องว้างกันไกลกูโดดแม่งเลย
เนื่องจากเป็นภาพที่เด็กไม่สามารถจิ้มดิ
จิ้มจิ้ม
มามามาเข้ามาเข้ามา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ดูท่าเดินคล่องมากคล่องมากครับคล่องคล่องจริง เอาโมกกันอีกแล้ว
มวยโคก เซนเซอร์เซนเซอร์
มาเล่นตบแปะกัน
ตบแปะ
ลุกขึ้นมาตบแปะกันเนี่ย
แล้วก็ตบแปะแล้วก็ จะลุกยังไง
โอ้ยเกี่ยวดัก
ทีจิ้มตูด
เอ้ย ยา
นี่เป็นไงล่ะบูกายอ้าวเราเกย์ เราเกย์นี่หว่า สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโปร ไรเดอร์คิก
โอ้ถึงกับพังเลยทีเดียว
เฮ้ยไรเดอร์คิก ทิ้ง จะพามาทิ้ง
มา
เริ่ม
มันมีด่านอื่นที่มันกว่านี้อีกไหม
มีด่านอื่นเอ้ยพี่อย่าเหยียบ <laughs> มันจะโดนปักโอเคเหยียบได้เหยียบได้เหยียบได้
เดี๋ยวนะ ตบแปะตบแปะโอ้
เอาละครับใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบเสียเปรียบหันมาตบแปะ
เอ้ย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 
ตบแปะตบแปะตบแปะนางเงือกน้อยมีทั้งบนมีทั้งล่างมีทั้งจุก
เออ
จุกมีทั้ง
เอ้ยลุกลุกลุก ไม่มัน
โคก
เดี๋ยวตามลงไป
ไอ้นางเงือกน้อยนี่มันอะไรแล้ววะ
เอ้ย เอาไปมันโดดเองวะ
อะไรแล้ววะ
กดผิด
เฟล
หันก่อนครับหันก่อน
เปลี่ยนด่านไหมเปลี่ยนด่านไหม
ดูเดี๋ยว
มาแล้วครับ
ตามลงไปก่อน
ล็อกบัตทอมครับ อะไรอ่ะอะไรอ่ะเปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน
เปลี่ยนเนอะ เปลี่ยนเนอะ
เอากดผิดปุ่ม เอากดผิดปุ่ม